วันนี้ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์มาจัดโปรกับรถเข้าใหม่ เป็นรถคันเล็กๆ น่ารักกระทัดรัดไฟฟ้าแท้ 100%กับ NETA V คันนี้เป็นสีเทานะคะ Option จัดเต็ม มาดู Option ด้านหน้า ด้านหน้าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนมีไฟ Daytime Running Light จัดมาให้ ล้อเป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ มีดิสเบรกจัดมาให้ 4 ล้อเลย กระจกมองข้างเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้า ใครที่กำลังมองหารถไซส์เล็ก ๆ กระทัดรัดที่เป็นไฟฟ้าแท้มาจัดคันนี้ได้นะคะ มาดูด้านหลัง ด้านหลังจะมีพื้นที่เก็บของเยอะๆนะคะ เบาะสามารถพับได้ อุปกรณ์ครบๆจัดมาให้แบบนี้เลย มาดูด้านในกันบ้างนะคะ เบาะหนังรอบคันนะคะ พื้นที่กว้างขวาง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction จอเป็นจอ touch screen แอร์เป็นแอร์ออโต้ จุดเด่นหลักๆของเนต้าเขาจะเป็นจอนะคะ จอเขาจะใหญ่ ๆ เป็นแนวตั้ง เห็นคันเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ ด้านหลังกว้างนั่งสบาย เบาะสามารถพับได้ เพิ่มพื้นที่การเก็บของได้เยอะๆเลยนะ บอกเลยว่าสภาพคันนี้ 90% บวกๆเลยนะคะ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยน้ำท่วม รับประกันไมล์แท้ 100%ใครที่กำลังมองหารถไซส์เล็ก ๆ ที่ Option แน่น ๆ แบบนี้นะคะ ตอนนี้จัดโปรอยู่ที่ 200,000 กว่าบาท ถ้าใครอยากได้ ทิ้ง contact ไว้แล้วในส่วนของด้านล่าง ถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาเลย